ผมนายพรชัยบัวประดิษฐ์นะครับ ประธานแปลงใหญ่ปลานิลชลบุรีนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาเผยเทคนิคนะครับ การ เลี้ยงปลานิลอย่างไรกำไรยั่งยืนนะครับ ผมนะครับมีพื้นที่การเลี้ยงปลานิลอยู่นะครับ ประมาณ 30 กว่าไร่นะครับ ก็ วิธีการเลี้ยงของผมก็จะเน้นเรื่อง ลูกปลาคุณภาพนะครับ โดยใช้ลูกปลาวัคซีนของป.เจริญฟาร์มนะครับ แล้วก็ระหว่างการเลี้ยงเนี่ยก็จะเน้นวิธีการก็คือการแขวนสวิงให้อาหารนะครับ เราจะเน้นเรื่องการจัดการอาหารนะครับ ซึ่งเป็นต้นทุนหลักของเราในระหว่างการเลี้ยงนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการป้องกันการเกิดโรคนะครับ ก็คือควบคุมคุณภาพน้ำและของเสียในบ่อนะครับ ก็โดยจะใช้จุลินทรีย์นะครับ ควบคู่กับ ลูกปลาคุณภาพนะครับ เพื่อลดของเสียในบ่อนะครับทำให้การเลี้ยงเนี่ยประสบความสำเร็จมากขึ้นนะครับ มีกำไรมากขึ้นด้วยนะครับ เนื่องจากว่า พอเราใช้จุลินทรีย์ควบคู่นะครับ ในเรื่องของการคลุก ผสมอาหารนะครับ แล้วก็การใส่น้ำในการ ควบคุมของเสียเนี่ยนะครับ ก็จะทำให้ ปลาไม่เกิดการสูญเสีย ไม่เกิดการตายนะครับ อันนี้จะเป็นการลดต้นทุนระหว่างรอบการเลี้ยงได้เยอะนะครับ เพราะส่วนใหญ่เกษตรกรเราเนี่ย พอเลี้ยงไปแล้วเจอปัญหา ถึงจะมาหาวิธีการแก้ไขนะครับ แต่ของผมจะเน้นเรื่องการป้องกันปัญหานะครับ ก็ทำให้รอบการเลี้ยงเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับ ทำให้ผลตอบแทนสูงขึ้นนะครับ แล้วก็การเลี้ยงประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ ขอบคุณครับ